สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงหยวกกล้วยกันนะคะ หยวกภาษาอีสานก็คือแกงเอาจากแกนกล้วยข้างในนะคะ เขาเรียกหยวก แล้วก็เครื่องแกงก็จะมีหัวหอมตะไคร้นะคะ พริกโขลกรวมกันแล้วนะคะ แล้วก็หยวกกล้วยนี่เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ดึงใยออกแล้วแช่ในน้ำเกลือนะคะ จะได้ไม่ดำ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเรานำไก่ลงมาคั่วกับเครื่องแกงก่อนนะคะ คั่วไก่สุกแล้ว เราก็จะเอาหยวกกล้วยใส่ลงไปนะคะ ก็คั่วอีกสักพักหนึ่ง คั่วให้สุกไปเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำ จากนั้นก็จะได้แกงหยวกใส่ไก่แบบนี้นะคะ พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะคะ แกงหยวกกล้วยใส่ไก่ค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ